เอาละสวัสดีผู้ชมคนด้วยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
เป็นไงล่ะเสียงที่คุ้นเคย หลังจากที่พวกเรานั้นหาย
หลังจากที่พวกเรา
มึงจะพูดซ้อนกันทำไมล่ะ
เราพูดตอน
อันนี้นะฮะเราก็อยู่กับน้องชายนะแล้วเมื่อเราเล่นน้องชายแล้วเราอยู่กันที่เวเลียแน่นอน
เราก็อยู่กันที่หมี่เกี๊ยว
มีเกี้ยวคืออะไรวะ
ชายสี่หมี่เกี๊ยว
มีตัวเดียวเดี๋ยวปัญหาเมื่อเราอยู่กันที่เวเลียคอนเทนต์ที่เราทำกันมันก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็คือการ
ตีฟอง
ตีบวกนั่นเองไหนเราจะกลับมาทั้งทีเราก็ต้องทำอะไรที่มันแบบจริงจังหน่อยแน่นอนนะเผื่อใครสงสัยนะว่าเราเลิกเล่นแล้วหรือเปล่าคำตอบคือไม่นะเรายังไม่เลิกเล่นเราเล่นปกติโอ้เกมที่เรารัก
ใช่เหรอ
ใช่เกมที่เรารักเลยเนี่ยนี่ดูได้เลยว่าไม่เลิกเล่นแน่นอนห่อสารพัดก็ยังไม่เติมเขี่ยซื้อไหนจะตัวละครอีกก็ยังเหมือนเดิมของเท่าเดิมเดะเดะ ไม่มีอะไรอัปเกรดแน่นอนฮะว่าการตีบวกเราก็ต้องมีหินคอนใช่ไหมนี่เราเตรียมชุดแฟร์ที่เราสะสมมานับ1 ล้าน
โอ
1 ล้านปีนะฮะชุดแฟร์ทั้งหมดนะฮะ
้ แฟร์แล้วมา
35 ตัวนะที่เราสะสมกันมาประมาณ1 ปีนะ จริงๆไม่ได้เยอะกว่านี้แหละแต่ขี้เกียจซื้อต่อไงก็เอาเท่านี้แล้วกันนะ
ว้าว
เราจะมาทำการเปลี่ยนแฟร์ทั้งหมดเป็นหินคอนแล้วก็ไปตีบวก เอาละเรามาสู่บนภูเขาที่เราตีบวกกันบ่อยๆละ เราอาจจะติดกันก็ได้นะวันนี้เราจะไปสู่ฝั่งฝันกันเราจะมีคาถาวีใช้กันแน่นอนวันนี้ ไป let's go
เวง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 
อย่าเสียเวลา เรามีทั้งหมด170 เฟลใจเย็นๆดิให้กูตั้งก่อนดิเดี๋ยวไปกดโนหินคอนมาทำไงโอ้3,600
เวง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 
ก้อนไอ้เหี้ยแล้วตีได้แค่นี้เอง
เวงเวง
โอ้ยเอาเว้ย เอาดิโอ้โหแบ่งไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นท่านผู้เจริญสูตร7 ครั้งบริหารนี่4 5 6
มันปวดแล้วมัน
7 ครั้งบริหารไป
ปวดแล้วมันปวดแล้ว
โอ้โห โอ้โหมันแตกด้วยความไวแสงมาก
มึงดูกูมึงดูกูมึงดูกู
กูเก็บหินคอนอยู่มันครึ่งเดือน
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
เอ้ยโอ้โห
โอ้โห
ไอ้สัตว์
เหมือนจะติดตะกี้เนี่ย
เรื่องครูดาวอย่างนานไอ้สัตว์
กดได้อีก 3 ทีว่ะออเดิร์ฟสวยๆสวยๆโอ้โห
โอ้ยแล้วกดแบบไม่มีอีโก้
อีโก้อีโก้
อีโก้อีโก้อีโก้อีเวนไอ้สัตว์
อีโก้อีโก้โอ้โห ถ้ารอบนี้ไม่ติดนะก็ไม่ติด
ก็ไม่ติดไงก็ไม่ติดไง
1 2 3
โอ้ย
ดูบัญชาอันแน่แน่อย่ารู้ไอ้นี่คนมันไม่มีอีโก้อะมันก็ต้องมีอีโก้ดิวะไปที่สุดท้าย
ไป ผมอะ
โอ้มาอืมติดเลยนะ
ยุทธนะ
หยุด เหี้ย
เคยแบบเอาความฝันไปเดิมพันด้วยกับทุกสิ่งเนาะ
อะไรวะเนี่ย ความฝันกูไปซะละ
มึงกลัวเฮียอะไรน้องหินดิ
โอเคเรียบร้อย วันนี้เราก็มาถึงฝั่งฝันกัน
โอ้ อะไรนะ
มาถึงฝั่งฝันว่ะตั้งแต่มา50 เฟลแล้วชีวิตช่วงนี้มันดวงตกหรือเปล่าวะดวงตกเลยดวงตกไม่ค่อย work เลยช่วงนี้โอ้โหก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเก็บตีบวกใหม่
อ๋อ ไอ้ สุดเลย
ก็แหละวันนี้คลิปสั้นๆง่ายๆแล้วกันถือว่าให้หายคิดถึงกูบอกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็เป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กด
อืม
sub แล้วก็ ไปดูเพจเราด้วยนะช่วงนี้กำลังชิวๆกับชีวิตอยู่
ให้กดปุ่มตรงนี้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 
ตรงนี้ ไม่ใช่ช่องพิสารชิบหายก็ถ้าอยากทำคลิปอะไรก็บอกกันได้เพราะช่วงนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันเจอกันใหม่ทุกท่าน
ให้กดตรงนี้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 
ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้บ๊ายบาย
อะไรวะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ยมันมาอีกรอบแล้วมาอีกรอบแล้ว
มันขี่วนไปวนมาทำไมลูก